โอเคครับผมท่านผู้ชมฮะตอนนี้ก็อยู่เกมของ Crystal of Atlan นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมา บอกถึงการบิวตัวละครของ Cloudstrider โอเคครับผมท่านผู้ชมฮะตอนนี้ก็อยู่ในเกมของ Crystal of Atlan กันเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการบิวตัวละครของ Cloudstrider นั่นเองนะครับ ก็คืออาชีพที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ เป็นหลักเลย ก็ผมบิวยังไงบ้างอย่ามาดูกันละกันนะครับ จะบอกก่อนว่าการบิวของบิวตาหรืออาวุธที่ใช้เล่นเป็นของสายไหนนะครับ มันจะเป็นการบิวส่วนตัวของผมละกันนะครับ ตามที่ผมเห็นว่ามันน่าจะดีหรือว่าตามที่ผมสามารถจะหาตานั้นได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ จริงๆหลายคนอาจจะบิวไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าเราคนนั้นเขาหาตายังไงได้บ้างประมาณนี้นะฮะ ถามว่าเอาแรงสุดแล้วจำเป็นต้องใช้เงินเยอะไหมเยอะมากนะครับ ต้องหาทองแล้วไปประมูลตาที่แบบว่าโหดๆมาใส่อะไรประมาณนี้ก็เลยคิดว่าเอาที่ผมมีอยู่ในปัจจุบันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค มาดูกันฮะ อาจจะพอเป็นแนวทางให้กับใครหลายๆคนได้ หรือว่าคนที่เล่น Cloudstrider เหมือนกันนั่นเองนะครับ อาวุธที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นอาวุธของตัว crit damage นั่นเองนะครับ crit damage กับตัวอัตรา cri นั่นเองนะครับ ของอย่างอื่นก็คือครบเซตเป็นเซตสายอาชีพหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีของตัวอาวุธที่เป็นสาย crit damage นะครับ จริงๆอ่ะอาวุธจะมี2สายก็คือสายธาตุกับสาย crit damage นั่นเองนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะนี่คืออาวุธของ Cloudstrider นั่นเองครับผมก็มีแหวนดาราแห่งความรู้กับแหวนดารามังกรหยกนะครับ ถามว่าเราจะเล่นอันไหนนะครับ ถ้าเอาสุดจริงๆ ก็แนะนำว่าให้ไปไอ้มังกรหยกแทนนะครับ เป็นสาย crit damage แล้วเราค่อยใส่ตาที่เป็นตาธาตุเข้าไปนะครับ แต่ถามว่าถ้าใครที่ไปเล่นอีกอาวุธหนึ่งได้ไหมก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ถามว่าแรงพอๆกันไหม อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ถามว่าแรงไหมแรงนะครับ รู้แค่ว่าแรงเหมือนกัน แค่ ไม่จำเป็นต้องใส่ตาธาตุนะครับ ถ้าเราแบบไม่มีตาธาตุอ่ะมันหายากอยู่แล้วช่วงนี้คือในตลาดในการประมูลอ่ะไม่มีอยู่แล้วนะครับ หายเกลี้ยง แต่ถ้าเรามีตาอย่างอื่นที่เป็นเพิ่มพลังโจมตีกายภาพหรือพลังโจมตีเวทก็เอามาใส่แทนได้นะครับ เพราะว่าไอการโจมตีธาตุอ่ะเราก็ได้รับมาจากอาวุธอยู่แล้วนั่นเองนะครับ Cloudstrider หรือตาเบเกอร์อะไรพวกนี้ จะมีการโจมตีแบบปกตินะครับจำเป็นจะต้องใส่ตาธาตุเข้าไปด้วยเพื่อให้มีการโจมตีธาตุเข้าไปนั่นเองนะครับ เหมือนจะเห็นว่า Cloudstrider มีพยัคฆ์นะครับเป็นไฟ มีนกเรียนเป็นน้ำแข็งเป็นสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราจำเป็นจะต้องใส่ ตาธาตุเข้าไปด้วยนะครับทำให้เรามีการโจมตีธาตุเข้ามาแทนนะฮะไม่ใช่ว่าแบบมีการโจมตีธาตุอยู่แล้วอะไรแบบนี้มันเป็นแค่การโจมตีเวทเท่านั้น damage เป็น damage เวทแต่ว่าไม่ใช่ธาตุเราแค่ต้องใส่ธาตุเข้ามาเป็นโจมตีไฟปุ๊บแล้วก็เน้นไฟนะครับทำให้การโจมตีมีออกเป็นไฟด้วยนั่นเองนะครับประมาณนี้น่าจะเข้าใจถูกแหละถ้าเข้าใจไม่ถูกก็เข้าใจผิดมาตลอดแต่เกมเปิดแล้วถ้างั้นอ่ะตอนนี้ผมก็เลยเอาตาธาตุไฟมาใส่แทนนะครับก็เล่นเป็นอาวุธสายคี แล้วก็เพิ่มตาธาตุทำให้มีการโจมตีธาตุขึ้นประมาณนี้นะครับ ซึ่งถามว่าตาธาตุตอนนี้หาในตลาดได้ค่อนข้างยากแล้ว เพราะว่าไม่มีขายแล้วเกลี้ยงเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูว่าแต่ละชิ้นนะครับ ผมใส่ตาอะไรไปบ้างนั่นเอง แล้วก็เคยใส่ตาอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมทำไว้นะครับ มันจะเป็นในส่วนของตัวของต่างๆ ตาต่างๆ ที่ใส่ไว้ในตัวของผมเองนะครับ ก็ใครที่แบบว่าอยากรู้แบบง่ายๆเลย ไม่อยากฟังผมและอยากดูว่าใส่อะไรมาบ้างก็ตามนี้เลยนะครับ ที่ใส่ไว้ เดี๋ยวขออธิบายให้ละเอียดก่อน ในส่วนของตัวอาวุธเห็นไหมครับว่าผมจะใส่เป็นตาของตาแคกนะครับ ที่จะเป็นได้รับโจมตี status ไฟนะครับทำให้มีตีบวก status ไฟด้วยตรงนี้นะครับ ใส่เข้ามาปั๊บฝั่งนี้คือตาชมพูที่เคยใส่ไว้นะครับ ประมาณนี้เลย ไม่รู้ว่าใส่ผิดหรือเปล่า น่าจะถูก นี่คือตาชมพูที่ผมใส่ไว้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไอตาทองเนี่ยคือตาที่ผมเปลี่ยนณปัจจุบันนี้นะครับ เป็นตาทอง 3 ชิ้นนี้ที่มีก็จะเป็นเพิ่มอัตราคี เวท แล้วก็ damage คีด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้คือ damage skill เพิ่มขึ้น อันนี้คือได้รับตีบวกธาตุมากขึ้นนะครับ ตีบวก status มากขึ้น แล้วก็ damage skill HP พื้นฐานเพิ่มขึ้น เป็นตาทองนั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้คือของอาวุธสายธาตุไม่ใช่สายคีนะครับ เป็นอาวุธอีกหนึ่งอาวุธนะฮะ ก็ใส่เป็นตาของบาเบน่าเข้าไปที่แบบว่าเพิ่มพลังโจมตีเวทหรือพลังโจมตีกายภาพเข้าไปนั่นเองนะครับ แทนตาธาตุที่ผมใส่อยู่แบบนี้นะครับ ถ้าใครเล่นสายนี้นะ ประมาณนี้นะฮะ ในนี้ก็จะมีบอกอยู่ที่ผมทำไว้นะ ว่าแต่ละอันมันมีอะไรบ้าง ผมก็เอามาใส่ list ไว้ให้หมดแล้วนะฮะ นี่คือเปรียบเทียบกันเลยเห็นไหมเลเวล60นะครับ นี่คืออาวุธธาตุเป็นตีบวก status ธาตุทั้งหมด 22 แล้วก็มีต้านทาน status ทั้งหมด 11 นั่นเอง อัตราคีเวท แต่อันนี้จะเป็น damage คีเพิ่ม 10%นะครับ เห็นไหมประมาณนี้เลย ได้โจมตีธาตุตามพลัง status ที่สูงที่สุด ก็คือถ้าสมมติว่าผมมีธาตุไฟเยอะที่สุดใน 4 status เนี้ยผมก็จะได้รับการโจมตีธาตุไฟนั่นเองนะครับ ก็สามารถเล่นได้หลากหลายเลยนะฮะ ไม่จำเป็นต้อง fix ในส่วนของอันนี้นะ แต่ว่าถ้าเป็นของผมมันเนี้ยก็จะ fix ว่าเป็นธาตุไฟเลยประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันในนั้นต่อแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวมาลองดูกันในเกมต่ออีกทีนึง เพราะในเกมน่าจะง่ายกว่านะครับ อันดับแรกเลยเป็นตัวของสร้อยนะครับ ผมจะใส่เป็น Damage Critical บวก 10%ตอนนี้เปลี่ยนไม่ได้แล้ว เพราะว่าในตลาดไม่มีขาย เราสามารถใส่ซ้ำกันได้นะครับ อย่างเช่นตาของ Thunderbolt Striker ใช่ไหม Thunderbolt Striker นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ คืออันนี้ครับ มันสามารถใส่ได้ตรงที่สร้อยกับสายและข้อมือนะครับ เป็น Damage Critical เพิ่มใช่ไหม ถ้าอัพถึงขั้น 3 จะบวก 10 เป็น Damage Cri เพิ่ม 10%เลยนะครับ ใส่ทั้งสร้อยแล้วก็ สายและข้อมือนี่ 2 อันนี้เลยนะครับ สายข้อมือกับสร้อย แต่ว่าสายข้อมือผมใส่เป็น ตีบวก status ไฟไปแล้ว ซึ่ง อยากเปลี่ยนเป็น damage คริเหมือนกัน แต่ว่าหาไม่ได้แล้ว ก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ตีบวก status ไฟเพิ่มเข้าไป 12 อันนี้เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนไม่ได้ โอเค ต่อไปเป็นแหวนนะครับ เป็นพลังกับปัญญานะครับ เป็นตาโคนอสก็คือ 180 กับ 180 ที่ผมอัพขั้น 3 แล้วนะครับ ก็ปัญญาคืออะไรอย่าพาไปดูนะฮะ นี่เลย มันจะมี status บอกว่าปัญญาเราช่วยอะไร เพิ่มพลังตีเวท 512% ตรงนี้เห็นไหมฮะมันก็คือช่วยในการเพิ่มโจมตีเวทแล้วกันประมาณนี้ฮะทำให้เรามีแบบสาย balance มากตัวของผมจะเป็นตาที่แบบสาย balance นะครับไม่แบบว่าเน้นเรื่อง damage คิหรือเน้นเรื่องธาตุ status ธาตุไฟหรือแบบว่าอะไรเงี้ยจะเน้นแบบ balance อันนี้คือพลังโจมตีเวทเพิ่ม อันนี้ก็เป็น status ไฟเพิ่มส่วนนี้ก็เป็น damage ขีเพิ่มอะไรประมาณนี้ครับจะ balance มากก็เลยแบบเป็นตัวที่แรงในสาย balance ไม่แรงแบบสุด จิ่งสุดดิ่งกระดิ่งแมวสุดกิ่งกระดิ่งแมวไปทางใดทางหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนตาประทับก็จะเป็น damage เพิ่มขึ้นบวก40บวก 4% นะครับแล้วก็จะมี level class ทั้งหมด skill กดใช้เลเวล25ถึง35บวก1ด้วยอันนี้ถือว่าดีถามว่าทำไมถึงดี skill ตรงนี้นะครับก็คือเลเวล25ถึง35 skill ที่ผมมีก็คือ skill นี้ฮะ เกียวหยกพลังปาน skill ที่ปล่อยลูกบอลนะครับโจมตีแล้วก็มี skill ของหมัด meteor แล้วก็ skill กระจอกมายาซึ่ง3 skill เนี้ยผมใช้ประจำแน่นอนไม่มีอันไหนไม่ใช้เลยนะครับก็เลยคุ้มค่ามาก3 skill นี้บวก1เลเวลนะครับถามว่าบวก1ช่วยอะไรช่วยให้ damage เพิ่มขึ้นนะตรงนี้นั่นเองนะครับเป็นเลเวลต่อไปเห็นไหมถ้าผมลดขั้นมา1ขั้นอะ damage จะหายเห็นไหมฮะมันสามารถบวกให้1เลเวลเลยนั่นเองนะครับทำให้ damage ก็คือมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็แรงมากขึ้นด้วยก็เลยดีนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นตัวเครื่องรางนะครับเครื่องรางก็จะใส่เป็น ตาไกโล่หนัก damage skill บวก 5% แรงมากๆทำให้ skill มีความแรงมากขึ้นส่วนอันเนี้ยผมใส่เป็นตาทองแล้วนะครับ damage skill บวก3 damage โจมตีปกติบวก3แล้วก็ HP พื้นฐานบวก3แต่ว่ายังไม่ถึงขั้น3นะ ตาชมพูเป็นอะไรอย่ามาดูตาชมพูอันเก่าของผมแล้วกันนะครับนี่เลย ไปดูในนั้นก็แล้วกัน นี่ตาชมพูอันเก่าของผมจะเป็นตานี้ครับ ตาผู้พิทักษ์โบราณความเร็วโจมตีบวก40แล้วก็มีความเร็ว cooldown บวก40ซึ่งถามว่าดีไหมผมมองว่าตาทองที่ผมมีตอนนี้ดีกว่าก็เลยมาใส่แทนเลยแม้ว่าจะเป็นขั้นเดียวก็ตามประมาณนี้ต่อไปเป็นเจ้ากางเกงนะครับกางเกงจะเป็นตาโกลามอส damage เพิ่มขึ้น 4% นั่นเองนะครับ damage เพิ่มขึ้นคืออะไรเนี่ยมาดูสิ นี่ไง damage เพิ่มขึ้นนะครับก็คือ damage สุดท้ายที่สร้างเพิ่มขึ้น 16% นั่นเองผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันแต่คิดว่ามันน่าจะดีที่สุดในสายกางเกงแล้วนะฮะ ที่มันใส่ได้นะที่ผมมีนะครับแล้วก็มี level class เพิ่มขึ้นด้วย มี level class เพิ่มขึ้นเหมือนเดิมมันเหมือนมันเป็นอันเดียวกันกับอันนี้ครับอันเดียวกับตาประทับนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองไปดูคนอื่นสิว่าคนอื่นเขาปั้นยังไง ถูกแล้วนะครับ หลายๆคนก็ปั้นเหมือนกันนะฮะว่ามันเป็น damage เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างอื่นอ่ะมันจะไม่มีแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูอ่ะกางเกงใช่ไหม กางเกง นี่ครับกางเกงตาโกลามอส damage เพิ่มขึ้นโอเคถูกอันนะฮะ เป็นตาโกลามอสเหรอ ถูกอันไหมโกลามอสไหมโกลามอสเหมือนกันนะครับ แล้วก็กางเกงอย่างอื่นมีไหมไม่มีแล้วนะครับอันที่ดีที่สุดก็เป็นอันนี้นี่กางเกงเป็น damage โจมตีปกตินะครับซึ่ง damage โจมตีปกติไม่แรงอยู่แล้วเราไม่ค่อยโจมตีปกติเราเป็น damage skill บ้าง damage อะไรบ้างผมคิดว่า damage อันนี้น่าจะดีสุดแล้วแล้วก็เลเวลการกดใช้อันนี้เป็นเลเวล40นะครับซึ่งเลเวล40ของตัว Cloudstrider คือ skill อะไร โอ้ เงาเท้าจู่โจมอันได้อันเดียวด้วยนะครับบวก1แต่ว่าได้แค่ skill เดียวซึ่งไม่คุ้มแน่นอนอันนี้คุ้มที่สุดแล้วนะครับถ้าเป็นสายผมนะ เนี่ยมันเพิ่ม3เลเวล3 skill ในเลเวลช่วงนี้นะครับก็เลยนิยมแนะนำว่าให้ใช้อันนี้ดีกว่านั่นเองนะครับจริงๆก็ไม่เคยลองว่าถ้าเอาอันเนี้ยถ้าเอาตากลไกมีดอะ ไปอัพขั้น3มันจะบวก skill อื่นให้ไหมนั่นเองนะฮะแต่ไม่เป็นไรใช้ตามนี้ไปดีแล้วครับโอเคต่อไปก็เป็นส่วนของตัวหมวกเกราะหุ้มแล้วก็ถุงมือนะครับตาเก่าที่ผมใช้จะเป็น3อันนี้นะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวพาไปดู ตาเก่าจะเป็นหมวกใช่ไหมหมวกผมใช้เป็น ตาแอนเดนะครับตีบวก status ทั้งหมด12นั่นเองแล้วก็มีต้านทานบวกอีก12นะครับส่วนตัวเสื้อจะใช้เป็น damage skill บวก 5% นะครับ damage skill บวก5แต่อันใหม่ของผมจะเป็นตาสีทอง Leotis damage skill บวก 8% เยอะกว่าต้อง 3% แล้วก็มีความโจมตีด้วยก็เลยเปลี่ยนมาใช้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ส่วนถุงมืออันเก่านะครับถุงมืออันเก่าจะเป็น ตาสมาคมพี่น้องวิกนะครับตีบวก status ไฟบวก12นะฮะ ส่วนอันใหม่จะเป็นอะไรเอ่ยอันใหม่เป็นตีบวก status ทั้งหมด 20% นะครับผมอยากจะเปลี่ยนไอ้นี่มากเลยอะไอ้ ถุงมือไอ้สร้อยใช่ไหมปลอกคอสายรัดข้อมือนะครับเพราะว่ามันเป็นตีบวก status ไฟเหมือนกัน อยากจะเปลี่ยนให้เป็น damage คีแต่ว่าไม่ได้แล้วครับหาไม่ได้แล้วตอนนี้นะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับของที่ผมบิวมานะฮะโอเคอีกหนึ่งเรื่องครับก็คือเรื่องการปั้นธาตุนะครับถามว่าแนะนำให้เป็นธาตุอะไรผมก็จริงๆมันสามารถปั้นได้ในทุกๆธาตุเลยนะครับเราแค่เอาตาของ ธาตุแต่ละอันมาใส่นะครับอย่างเช่นธาตุมืดธาตุไฟฟ้าน้ำแข็งหรือไฟเอามาใส่แล้วก็ไปหาพวกตาที่แบบเพิ่ม status ให้มาใส่เพิ่มก็สามารถเล่นได้ทุกธาตุเลยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเอาแบบนิยมเลยนะครับที่ผมแนะนำก็คงจะเป็นธาตุน้ำแข็งกับธาตุไฟละกันนะครับธาตุไฟจริงๆอ่ะอาจจะมีผมคนเดียวด้วยซ้ำในตอนนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นธาตุน้ำแข็งกันนั่นเองนะครับที่ผมไปส่องๆมานะก็แบบไปหาตาธาตุน้ำแข็งมาก็ได้นะครับที่แบบว่าเป็นตีบวก status น้ำแข็งหรือแบบใครมีธาตุไฟก็ใส่ธาตุไฟอะไรประมาณนี้ละกันนะครับส่วนอีกหนึ่งทางก็คือใครที่ไม่มีธาตุแต่ว่าเราอยากเล่นเป็นสายคีสาย damage อะไรแนะนำเลยบิวอีกแบบหนึ่งก็คือเอาตาพลังโจมตีกายภาพตาอันนี้ครับบาเบน่ามาใส่เลยที่อาวุธนะครับแล้วก็ ของพวกนี้นะครับ ใส่เป็น damage คริอัตราคริ damage คริเข้าไป ไม่จำเป็นต้องใส่มาตีบวก status ไฟแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือเอาออกไปเลย ไม่เล่นเป็นสายธาตุแล้วเล่นเป็นสายคริ damage สายอัตราคริก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งทางเลือกก็คือเอา damage คริตรงเนี้ยมาใส่แทนนะครับ ใส่เข้าไปเลยประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เอาเป็น damage skill แล้วก็เอามาเป็นอัตราคริ critical เวทแล้วก็ damage คริแล้วก็ใส่เป็น damage คริเพิ่มขึ้นเล่นเป็นสายแบบ สาย damage คริจ๋าเลย ถ้านึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้นะฮะ นี่เลย มันจะมี Cloudstrider คนหนึ่ง Cloudstrider คนหนึ่งที่เขาเล่นแบบสายคริแบบ คริแล้วก็พลังโจมตีเยอะๆไปเลยก็คือคนนี้นะครับ ที่เขามีเจ้าด้วงต้องเติม 2 ล้านหรือ 5 ล้านหรือ 2 ล้านเนี่ยครับเห็นไหม มีเจ้าด้วงแฟชั่นที่โคตรโหดมากๆ เขาเล่นเป็นสาย damage เลยนะครับ damage คริไม่มีสายธาตุนะครับ พลังโจมตีกายภาพ เห็นไหมบวก 10เขาอัพ 3 ขั้น แล้วก็ ตรงนี้ใส่เป็น damage คริตรงนี้ก็จะเป็น damage คริเหมือนกันนะครับอัพไม่เต็มด้วย นี่ก็เป็น damage คริ ที่เหลือก็เป็น damage เพิ่มขึ้นต่างๆนานานะครับ แล้วก็จะมีของเขาจะมีตาที่เป็นธาตุเลยนะครับ damage skill เพิ่มขึ้นไอ้ก็จะเป็นตีบวก status เอามาทำไมเนี่ยเขาตีไม่เป็นธาตุไหมเหรอ แล้วก็มีอันนี้ครับอัตราคริอะไรพวกนี้นะฮะผมไม่รู้ว่าเขาปั้นของถูกหรือเปล่านะ แต่แค่น่าจะปั้น ใช่ไหมตาเนี้ยผมว่าอันเนี้ยเขาใส่ไม่โอเคเท่าไหร่ เพราะว่า ตีบวก status ทั้งหมด 20 แต่เขาไม่มีการโจมตีเป็นธาตุ ตรงเนี้ยคือหนึ่งอย่างแหละที่น่าจะปั้นของพลาด หรือว่าผมไม่รู้เรื่องเองก็ไม่แน่ใจนะ แต่รู้สึกว่าเขาน่าจะปั้นผิด นะครับ แต่เราสามารถเล่นได้ในสายนี้เลยนะครับ แบบไม่ต้องใส่ธาตุเข้าไป ใส่แต่ damage คริแล้วก็ตาคริเข้าไปนั่นเองนะครับ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะฮะว่าแต่ละคนจะปั้นยังไง ถ้าจะเล่นเป็นสายธาตุหรือสาย damage คริจ๋านะครับ หนึ่งสำคัญสิ่งอย่างก็คือ การจะเล่นสายไหนได้ ขอแค่เรามีตาสายนั้นก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ขอแค่ไปเน้นการหาตา ให้ได้ก่อน เพราะว่าตามันขาดมาก เจอตาไหนที่เกี่ยวกับตาธาตุหรือตา damage คริถ้ามีกำลังก็ซื้อมาก่อนเลยนะครับ แล้วเราค่อยมาคิดถึงว่าเราจะเล่นสายไหนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้โอเค ก็คลิปที่เป็นการบิวของตัวละครผมเองก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆอ่ะมันอาจจะเป็นแนวทางให้กับหลายอาชีพได้เหมือนกัน ผมมองว่า หลายอาชีพอ่ะมันไม่ได้ยากเลยนะครับ การปั้น แค่ต้องมีตาเฉยๆ อย่างเช่นตัวนี้ครับ ตัว BungToo หนึ่งตัวตัวของ Magic Blade ของผมนะครับ ผมก็ไปแอบซื้อตามาไว้นานแล้วนะครับ เป็นโจมตี status น้ำแข็งเห็นไหม จริงๆ ตัวนี้ไม่มีการโจมตีธาตุนะของ Magic Blade แต่ว่าผมเอาน้ำแข็งมาใส่ทำให้มีการโจมตีธาตุน้ำแข็งเพิ่มขึ้น แต่ตาอย่างอื่นไม่ได้ใส่นะครับ มานี้เลยนะฮะ ก็สามารถใส่ได้ แล้วแค่ต้องหาตามาเฉยๆ เท่านั้น นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเล่นอะไร ถ้าปั้นก็ประมาณนี้นะฮะ ให้มันแข็งแกร่งมากขึ้น โอ้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของวงจรนะครับ อย่างที่บอกเลยว่าวงจรมันก็จะมีเรื่องของออฟเสริมออฟหลักให้ด้วยนะครับ แนะนำว่าออฟเสริมให้เราหาในส่วนของตัวปัญญาจิตวิญญาณ damage คริพลังโจมตีเวทนะครับ ถ้าเราเล่นสายของ Cloudstrider ที่เป็นสายเวทใช่ไหม ให้หาพวกแบบนี้เลยนะครับ ที่มันเกี่ยวกับพลังเวทนั่นเองนะครับ พลังโจมตีเวท พลังป้องกันเวท damage critical แล้วก็อัตราคริอาจจะข้ามไปก่อน เพราะว่าผมไม่ได้ต้องการอัตราคริอะไรประมาณนี้ครับ เอา status ที่เราต้องการ ตีบวก status ไฟ ผมก็ใช้เป็นธาตุไฟ ผมก็เลยต้องการด้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยฮะ พวกอัตรา critical เวท ถ้าเป็นอัตรา critical กายภาพก็ตัดออกได้เลยนั่นเองนะฮะ เรื่องของอัตราเนี่ยยากมาก แล้วก็มีพลังป้องกันเวท อะไรที่เกี่ยวกับเวท เอามาให้หมด damage ครินี่คือสำคัญด้วย damage critical เนี่ย เพิ่ม damage คริก็เอามาเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็อัพให้ถึงเลเวล20 เลยนะครับ การสุ่มก็ง่ายๆนะครับ อย่างเช่น stat แต่ละอันวงจรจะมี status หลักด้วย อย่างเช่นอันนี้ครับที่ผมใช้จะเป็น damage critical บวก8ถุงมือก็จะเป็น damage คริบวก8แล้วก็รองเท้าก็จะเป็น damage คริบวก8ด้วยนะครับ จะไม่เอาอัตราคริมาใส่เลย ซึ่งในนี้มันจะมีทั้งอัตราคริ มีทั้ง damage ครินะครับ แล้วก็ความ cooldown อะไรพวกนี้เราแนะนำว่า ให้ใส่เป็น damage คริหรือไม่ก็อัตราคริแทนนะครับ ถ้าคนต้องการอันไหนต้องการ damage คริก็ใส่ damage คริต้องการอัตราคริก็ใส่อัตราคริเข้าไปนั่นเองนะครับ ก็เอาวงจรที่เกี่ยวกับอันนั้นมาอัพเกรดเพื่อหาปลดล็อกในส่วนของตัว status รองที่เราต้องการให้ตรงสาย ถ้าไม่ตรงสายก็อัพใหม่เรื่อยๆ อัพใหม่เรื่อยๆนะครับนั่นเอง อันนี้คือความยากก็คือ ไอ้วงจรที่ status หลักเป็นอันที่เราต้องการอาจจะมีไม่พอนะครับ อาจจะแบบสุ่มจนไม่ครบอะจนหาไม่เจอหาออฟรองดีๆไม่ได้นะครับ แล้วมันก็จะเหลือแต่ความโจมตี เหลือแต่ลด cooldown อะไรประมาณนี้ก็ ต้องไปรอเรื่อยๆสุ่มหาใหม่เรื่อยๆนะครับในของตัววงจรนะฮะประมาณนี้เลย เกราะกับกางเกงจะเป็น HP พื้นฐาน ส่วน หมวก ถุงมือ แล้วก็รองเท้าจะเป็น damage ครินะครับ แล้วก็เครื่องรางกับตาประทับนี่ของผมจะเล่นเป็นตีบวก status ไฟนั่นเองนะครับ ก็คือผมเล่นเป็นสายไฟก็จะเป็นตีบวก status ไฟเป็นหลัก มันจะมีของไฟฟ้าของมืดของน้ำแข็งอะไรเงี้ย แต่ผมไม่ใช้ ผมเป็นธาตุไฟนะฮะ ส่วน status หลักของไอ้พวกเนี้ย เครื่องประดับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหวน เป็นสายและข้อมือ เป็นสร้อย เป็นอาวุธ ก็จะเป็นของพลังตีบวก 40% ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ อัพเต็มแล้วประมาณนี้ โอเค แล้วก็ไปสุ่มหาออฟรองที่เราต้องการให้ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะเพิ่มความเก่งให้เราด้วยประมาณนี้แล้วกันนะครับ เสริมนิดเดียวพอในของวงจรนะฮะ ซึ่งถามว่าวงจรได้จากไหน แค่เล่นในส่วนของตัวนี้ก็ได้แล้วครับ ในส่วนของตัวไอเนี่ย ไอดันนรกนะครับ ประจำวันมันก็จะมี drop ให้ ถ้าเรามีพลังงานเขียวอยู่นะฮะ ก็น่าจะ drop ให้ในแต่ละวันอยู่แล้ว เยอะมากน้อยขนาดไหนก็ไม่แน่ใจแฮะ มันอยู่ดีเนี่ยมันก็ได้มาเองอะไรประมาณเนี้ยที่ผมรู้สึกได้นะ เล่นลังก็อาจจะได้เหมือนกันมั้ง เล่นหมากรุกก็ได้นะครับ หมากรุกนี่คือถ้าได้ถือว่าเกลือนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าข้อมูลจะครบถ้วนยังไง หรือผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไป <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นในส่วนของแกะทองคำดูนะครับจริงๆมันจะมีวัด damage ของแกะทองคำด้วยเห็นไหมในวันนี้นะครับ อันดับผมอยู่ที่ 55555 skill เนี้ยจะเป็น skill ที่เน้นความคล่องตัวนะครับแล้วผมก็ลืมเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะลองดูแบบว่า burst damage จริงๆ โดยใช้ skill ภาคจิตวิญญาณที่มีของตัว Cloudstrider นั่นเองนะครับ damage ที่ 1 คือไปไกลมากเลยอะน่าจะไม่ไหวแล้วนะฮะ มาเดี๋ยวลองดูกันฮะ ดูว่า damage จะมากกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ damage ตอนเดิมมันน่าจะโหดอยู่แล้ว ตอนนี้คือผมจะลองกินยา buff เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ เพิ่มอัตราคีให้ตัวเอง ใส่เข้ามา แล้วก็จะมีอาหารด้วยนะ แต่ว่าอาหารต้องไปกินข้างในนะครับ ไม่เป็นไร มา เดี๋ยวลองไปกินข้างในดูกันละกันนะครับ ผมใช้น้ำยา buff มาให้1ที แล้วก็กินยามาฮะ จำไม่ได้ว่ากินถูกอันหรือเปล่า โอเค ไป พร้อม เปลี่ยนภาษาแล้ว เมื่อกี้ผมใช้ skill ผิดฮะ ไปใช้ของเสือ แต่ไม่เป็นไรฮะ พยายามดู cooldown ไว้นะครับ ว่าไหน cooldown ที่เราต้องการ โอเคพลาดจิตวิญญาณมาเรียบร้อย ถูกอัน โจมตีตัวเดิม โจมตีตัวปลอมด้วยเห็นไหม damage มันจะเข้าทะลุตัวจริงไปด้วยนั่นเองนะฮะ
唯識無教。諸法寂滅。魂分離。
โอเค น่าจะเขาเรียกว่าทำสถิติของตัวเองอยู่ 691 damage <laughs> โคตรดีนะครับ 691 ล้าน damage นะครับ ถือว่ามากกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเลย ประมาณไม่เท่าตัวดิ 100M กว่า 130M ได้นะครับ มาดูกันสิว่า ผลงานเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้คือ อยู่อันดับ2เหมือนเดิมไม่แปลก แต่ว่าห่างจากที่1อยู่ประมาณสัก 100 160 60 70 170 M 170 ล้านแล้วกันนะครับ ถือว่า damage ห่างประมาณ 170 ล้าน แต่ว่าผมว่าสถิติตอนนี้คือดีดีแล้วนะสำหรับผมนะครับ ลองดูของคนอื่นกันบ้างนะครับ สายอื่นเขาทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ เห็นไหม สายผมจะเป็นสายที่ทำ damage ได้เยอะที่สุดแล้วที่ผมเคยลองเลื่อนๆดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Magician Magician น่าจะน้อยที่สุด Bounty Hunter แล้วก็ Gunner แป้งสามป่องซาวนะฮะ แล้วก็ Gunner ไปไซการ์ดโอเคไซการ์ดเบดไมเดน468 ล้าน แล้วก็ตัว Cloudstrider ดูไปแล้ว Star Break 434 นะครับ แล้วก็มีของผมซึ่งเป็น Cloudstrider 800 damage ถือว่าแรงโคตรๆแล้วของตัว Cloudstrider นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับของที่ผมปั้นไว้นะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปที่ทำน่าจะเป็นเรื่องอธิบายของแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เจอกันฮะ นี่ มาลอง test ดูเฉยๆ buff เต็มข้อรอบเต็มแข้งเลยรอบนี้